คือเยอะแกงผักหวานสิได้ก็เลยไป
หาสาวแม่ค้าบ้านกุดหวายอีกแล้ว
ล่อๆเบิ่ง หอมหอมเด้
ไป
แกงเห็ดเสิร์ฟกับผักหวาน
เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องมาเด้อจ้าแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานแรกของปีใส่เห็ดหอมจ้าจวดน้ำหวดลงไปพี่น้องเอ้ยไปกินคู่กับแกง
มันต้องซี
สลิด แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง กินคู่กับเมี่ยงปลาแดกตอนพ่อน้อยซอยเดิม เจ้าสิเอิ้นว่าเมนูอีหยัง พี่ออมจอดก่อนลูก แม่ตามไม่ทัน เปิดเพลงเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น เต้นอ่ะจับอ่ะจับแล้วก็เต้น อ่ะไปพี่ออมได้เลย โอเคอ่ะ stop ก่อนลูก อันนี้ ขอบคุณของขวัญของฝากจากคุณนิโคนะคะที่มอบให้น้องมะลิ ออกรถให้คันหนึ่งอย่าลืมซื้อป้ายทะเบียนเอามีบ่ล่ะเรื่อง ป้ายทะเบียนนี้ทั้งหลังค่ะ 4070 ตรงนี้ขอบคุณค่ากันลูกขอบคุณค่าป้านิโคก่อนลูกขอบคุณค่าก่อน ไหนพี่ดิน
พี่ดินครับ
ทำดีๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เหรอคะ น้องมะลิน้องมะลิขอบคุณคุณนิโคก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อนเนี่ยพี่ออมค่ะขอบคุณค่ะพี่ออมพี่ออมมาให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยมาชนเลย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณนิโคที่เอ็นดูน้องมะลิ ต้องได้เฝ้าอะค่ะ เพราะว่าน้องมะลิยังไม่รู้เรื่องบังคับไปมา
พี่ออมครับ บังคับเลยลูก
น้องมะลิ let's go อาขี่ไป จับอ่ะจับ ไปขึ้น
<laughs> บ๊ายบาย
มีอันนั้นน้ำค่ะมีรัดเข็มขัดเลยพอ ตรงนี้จับตรงนี้ลูก ปิ๊กปิ๊ก โอ้ย ด้วยเต้นพอ สวัสดีตอนแรกจ้าพ่อหน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
มาตาสิเลย
โอ้ยพอมาแต่ตลาดบ้านกุดวาตัวลูก
นะไปบ้าน
คือเยอะแกงผักหวานสิได้ก็เลยไป
หาสาวแม่ค้าบ้านกุดหวายอีกแล้ว
ล่อๆเบิ่งผัด ได้อีหลีลูกเอ้ยนะ เดี๋ยวเอาเบิ่งเนาะ
เมนูคืออยาก
เมนูคือเยอะ นี่นะผักหวานครับ
นี่ผักหวานผักหวานปานบ่ปะ
อันอยู่อันข้างภูเขาอันแถวอันบ้านกุดว่านั่นล่ะลูกเพิ่นว่าเก็บมาใหม่ๆแม่น
ผักหวานปลาค่ะพี่น้องมาจากภูเขาค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปเก็บรอบเช้าแน่นี่มันเลยจะเหี่ยวจักหน่อย
ห่อละจักบาทนี่จ้ะ
อันแน่ก็ลืมถามยายปางโอ้50 50 แม่นล่ะ
50 แล้วเนาะสองห่อนี่100อันนี้อาจจะเหี่ยวๆนิดนึงเพิ่นเก็บรอบเช้า
อันนี้เพิ่นเก็บรอบเช้าครับพี่น้องแม่นหอมหอมเด้
แซ่บคือเก่าผักหวาน <laughs> จ้ะ
แล้วก็มีเห็ดเฟืองนำเด้อพี่น้องมื้อนี้แล้วแกงเสื้อเดียว เทลงนี้ละเนาะ
เมนูตามฤดูกาลจ้ะ
อันนี้ แกงเห็ดเสื้อกับผักหวาน แล้วก็ยังมีอัน โอ้อันนี้ผักติ้วเด้อพี่น้องเห็นมันงามก็เลยซื้อมาไว้หาได้แนวซื้อแนวกลับครับ
10 บาท
อันนี้ไข่มดส้มครับพี่น้องเดี๋ยวยุ้มมอเทอละห่อ อันนี้ซื้อจากตลาดเจนแลน ยันไปฮอดคุดว่ายันมีได้ก็เลยเห็นอยู่เจนแลนซื้อไปก่อน แต่ว่าผักหวานอยู่เจนแลนมีได้แต่เป้าหมายก็คือไปคุดว่า ก็เลยไปได้อันเจนแลนได้ไข่มดส้ม2ห่อตัวโล
จ้ะ ห่อละ100
ห่อละ100เด้อพี่น้อง
โอ้ย
เห็นไหมปิ้งแล้วเด้
คุ้มจ้ะ <laughs> เพราะว่าเป็นแย่เองทั้งหอนทั้งคัน
ไข่แต่ว่ามันได้หลายหน่วยอยู่ครับพี่น้องมีแพงดอก
<laughs>
แต่ไข่ไก่แพงละ 130 40ก็ได้30หน่วยนี่เนาะ
เป็นรอยอย่างนี้นี่
ก็หน่อยว่าค่ะนี่ 500 สั่น
ไข่มดส้มพอได้หลายหน่วย
โอ้เฮียแต่ในถุงก่อน
เดี๋ยว
เฮ็ดเฟืองจะหวาน
อันนี้
โอ้ยสวยแท้อันนี้
มาจากกุดวาเด้อ
90อันนี้เนี่ย
ซื้อนำ FC เพิ่น นางลาที่ขายอันที่โปมขายเพิ่นนะ
เอาได้นั่งจะกะจันอยู่
ยอดเลย
เราได้ฮอนนางจักรจันทร์เลยเพราะว่าเราเอามาโคกินลองมึงจากมือบ่
มาใช่บ่เคยกินเลย
เป็นตาแซ่บอยู่เด้
นี่แม่ก็บ่กล้ากินแต่มันเมา
เป็นตามันดีว่ะ
ก็อาจจะอร่อยก็ได้
นี่แหละครับ แนวกินแรงมื้อนี้ครับ
500 บาท
ฝีมือยายปางละแกงสู่กินมื้อนี้
จาก ปลากังหม จ้า
ป่ากังหมตลาดกุดวาเด้อครับ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะเปิดดูสิคะมีอะไรในนั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค หนูหยิบได้เลยหนูล้างมือหรือยังหนูล้างมือยังอ๋อหนูไม่อยากกินผลไม้วันนี้หนูอยากกินข้าวเหรอคะ แม่เป่าๆก่อนนะคะมันร้อนอ๋อต้มไก่ค่ะต้มไก่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่ะใจเย็นๆ อร่อยไหม กดไลค์กดแชร์ไหม กดไลค์กดแชร์โอเคอ๋อหนูอยากช้อนน้ำเหรอคะช้อนน้ำต้มไก่ วันนี้มารีกินข้าวไข่ตุ๋นผักแล้วก็ต้มยำไก่ที่เหลือแล้วก็มีมะเขือเทศสตรอเบอรี่ค่ะนี่ไงสตรอเบอรี่น้องเอาไหม นี่ อ๋อไม่เอาจะกินไก่ต้มโอเคโอเคโอเค เนี่ยคือว่าบ่เอา
เอาเนี่ยว่าบ่เอาแต่ว่าหยิบตัว
จับทางนี้นะคะโอเคค่ะก้วม ถึงจะแซ่บ เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับพี่ๆกินข้าวให้เสร็จก่อนค่ะ อร่อยไหมคะอร่อยไหม โอ้กัดคำใหญ่จังเลยลูกสาว ไหนแม่เอาใบมันออกให้
โอ้ ยาตู่ก็สิดีใจเนาะ
เอาแม่เอาวางแม่เอาวาง
หลานกินข้าวแซ่บครับผม
กินข้าวแซ่บทุกวันค่ะ มากินข้าวแซ่บเอานี้เหรอคะเอาต้มไก่เหรอคะ ช้อนน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ให้แทะ เปรี้ยวไหม อร่อยไหมเปรี้ยว
ได้ผลบ่ครับแม่ครับ
ได้อยู่ได้อลูก
นกบ่มาใกล้เลยบัดนี้ครับ
แม่น นั่นดิ
โอ้โห
พ่อแล้วก็แดงให้บางอย่างค่ะหยาดจะน้ำนกพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ตู้ไว้ เหลือตะกลาง
<laughs>
แล้วเอามาปลูกใหม่นี่
ครับ
ทางพี่ก็กินน่ะเด้สิ พอหน่อยแล้วบ่เฮ็ดให้ทาง
ทาง ทางพี่นี่แบบโอ้
แม่ย่านแต่มากินบักพริกมันคือสิบ่กินเนาะ
บักพริกบ่แน่เด้ครับผม
จังหวะนั่นแหละ
เตรียมมา
เริ่มแล้วเด้อครัววุ่นวายบ่
เตรียมอาหารหวานข้าวพี่น้อง
ร้านกินแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้บัดนี้
น้องมะลิกินข้าวบางยาคือหมดเด้อจ้าพี่น้องอิ่มหนำสำราญมาก
เปิดใบก่อนเด้อ
พ่อกะ
หม้อ
แต่ว่าหั่งนึง
พ่อก็เอาเห็ดลงใส่หม้อไว้
หั่งนึงนะพอยึดไว้เสือนั่นเด้อ
แม่
ได้แนวละเสืออยู่
โอ้
เลยเสือสองหั่ง
มีเมนูเด็ด
เออเลยเสือสองหั่งนี่หั่งมดส้มนี่
จัดไปค่ะพ่อ
ไข่มดส้มสองห่อ
เอาลงมา
ไม่เอาไปเลยยายโอ้เอานี่บ่
เอาเห็ดลงหม้อ
โอ้
เขาสิเอาไปใส่
นึกว่าจะได้ซกซะนี่ เห็นซกอยู่เตือน
โคกเด้อพี่น้อง
วุ่นวายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นอยู่บ่ละวาน
ผู้ไทยว่าซก
สมง่วน่ะ พ่อน้อยสมงูแล้ว
โอ้สมโง่
เออ
สมงัวนี่
เออ งูเหลือมงูหยังแล้ววะ
ตำพริกค่ะ
ก็ต้องเอาเผ็ดเนาะ
มื้อนี้จะกินผักหวานแกงผักหวานไข่มดแดงแรกของปี
ทานไว้ก่อน
น้องมะลิย่างหลายๆเลยลูกย่อยอาหารหนู
ต้องบอกให้หนูเนาะ
เพราะว่าหนูกินเยอะมาก
เอาจองมาให้แม่นะลูก
น่ะปานนั้นว่าเตรียมพร้อมบ่
เออซื้อใหม่ บ่ทน
เห็ดนี่ใส่ไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะจ๊ะย่างไปแกงน้ำเห็ดหวานๆมันจะได้ออก ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า แม่ใส่เกลือบ่
ใส่
โอเค ทางเท่าพ่อนี่ ผงชูรสปลาแดกเกลือ เท่าแม่นี่อาจจะมีน้ำปลาด้วยเล็กน้อย ช้อนเดียวมื้อนี้นะ แกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็ม
แม่นตัว ตำราเขาเจ้ามีอยู่เด้
แต่แกงเห็ดเค็มมันบ่แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ มันต้องแบบหวานๆแสบปาก
แกงหอยเผ็ดกระจูบ่ได้เนาะได้เนาะ
น้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมสนใจสั่งได้นะคะ
จักแล้วท่านของ
เตะเตาหนางูบลงข้างหม้อจ้า เอาได้กินบ่เนาะ
หมอนหน่วยนี่มันห่อนไว้ไหมพี่น้อง
แล้วก็เติมน้ำจ้ะ สิได้ไปเฮ็ดหูทิพย์แล้วหมอเพิ่นก็หูบ่ดี
มันบ่ดีคือแม่ปาน
ใส่น้ำลงไปกะปริมาณว่าพอดีแกงเฮาละจ้ะเดี๋ยวน้ำเห็ดมันจะออกมาอีกนิดนึงจ้ะ
พอ
ทีนี้ก็ตั้งหม้อให้เดือดรอให้เห็ดสุกจ้า
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ค่ะ
น้องอะไรครับ
สวัสดีครับ
โอเค เวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีค่ะ
นี่ หายใส่
เปิดไฟก่อน10บ่
ก็โดดไว้
เห็ดเฟืองสุกแล้วล่ะจ้ะเห็ดเฟืองต้องเฮ็ดให้สุกอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ของดี
อันนี้เราจะเอาผักหวานลงไปก่อนจ้ะไข่มดแดงเราสิใส่เป็นลำดับสุดท้าย
ต้องเอาใจอย่างหอม
สะออนเด้สะออนผักหวาน หอม
น่ะเห็นอยู่หัวใจหอม
นี่ไข่ผักหวานมันสุกจักหน่อยก่อนจ้า แกงผักหวานแรกของปีจ้ะแม่นบ่แม่เทื่อแรกเด้อนะ
แม่น
ทีนี้เราก็จะใส่ผักอีตูกับไข่มดแดงจ้า นี่เป็นตาสะอ่อนพี่น้อง มีทั้งอันที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนั่นคือดอกผักหวานเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังดอกมันคือออกก่อนยอด พี่น้องรู้จักก็เว้าสู่ฟังอยู่เด้อจ้าว่า
มันก็ขม
มันแม่นบ่ซั้น ว่าสิเห็นเขาเจ้าขายดอกมันก่อนยอด ไข่มดแดงใส่ลงไปแล้ว200 บาท มันก็แพงแต่ก็บ่ถือว่าแพงดอกจ้าสำหรับเราที่บ่ได้ไปแหย่
หายากมันเจ็บ
เทิงร้อนเทิงคันเทิงหยังผู้เพิ่นไปหาเพิ่นก็สิคันคือกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องมาเด้อจ้าแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานแรกของปีใส่เห็ดพร้อมจ้ายั่วแซ่บๆเลยจ้า ผู้ใดบ่ทันได้กินก็มากินนำพ่อน้อยเด้อ มาพี่น้องบัดนี้พ่อน้อยสิ พาเฮ็ดวิธีการกินปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
ประเดะตอนจำกันนะพี่น้องเดี๋ยวฮะ
นอกจากสิไปใส่ตำบักหัวบักหุ่งใส่แกงใส่อ่อมแล้ว นี่คือที่เด็ดของการกินปลาแดกตอนพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ ตักลงไปในถ้วยแบบนี้ พอแล้วถ้าพอประหยัด
สำนี้นะเนาะ
จ้ะ น้ำบ่ให้อีกบ่
ใส่น้ำจะมันเนาะ
แห้งแล้ง
เสียวจุ
จ้ะ
นี่
ผู้ใดซื้อไปแล้วเป็นการกระตุ้นให้อยากอาหารดีค่ะพี่น้องเลย
คันเยอะมันแซ่บกะ
โห้ย
แซ่บกว่าเก่าโหยตัวนี้ยังไงเด้อพี่น้องเอา
โห้ยผงนัวจักหน่อยหนึ่งจ้ะ
จังน้อยนึงครับ
เพราะว่าปลาแดกมันก็สิมีความเค็มจักหน่อยเค็มนัว
เอาสำนี้ละเอาหลายๆ
จ้ะ เผื่อว่าเราสิจำได้แบบเน้นๆ
เล็กจักน้อยพอ มันแซ่บมันหอม
บีบบักนาวหวด พริกกระเทียมหอมแดง
เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ลงก่อนเนาะ
พริกซอยจ้ะนี่ใส่ลงไปเลยพริกอ่อนเด้อจ้ะพี่น้องมันจังได้กินลูกโดดคำใหญ่
โอ้ไปละหน่อยนะ ทอนนะ
ทีเด็ดทีเด็ด
เดี๋ยวก่อนนะพอเอาเสียดาย
เอาเลยค่ะ จวดบักนาวหวดลงไปพี่น้องเอ้ยไปกินคู่กับแกง
นี่
ไข่มดแดงสุดเท่านั้นจ้ะ
หล่นได้ปะ
บ่คาร่นก็ได้พอย่ำจำไปถือบักนาวมันจังเด็ด
บอก ได้
มาจ้าพี่น้องมาซดร้อนๆด้วยกันจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแรกของปี
ลูกหาน้ำฮ้อนผม
เอาก็อย่าฉีกตัวเนาะ
มันเป็นยังดอกพ่อใส่อยู่กำอยู่
มีซีดมีออกเนี่ยมันต้องซีด
สลิด โอ้โห
บอกว่าอย่าซีด
สลิดสนะสลิดพอ
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเลย
เอาพ่อแล้ว
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เสียดาย ยังเอาไปเลย
กินคู่กับ เมี่ยงปลาแดกตอนพ่อน้อยซอยเดิมค่ะจักสิเอิ้นว่าเมนูอีหยัง
เจียวประเดะตอนนี่นะลูกเอ้ย
จ้ะอ่ะพอ
แต่ว่าซอยเสือแบบอุดด
เส้นแซ่บ
มานะครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
ตามกินข้าวก่อนบอ จ้า
มาเด้อมาดีเอ้ย
มาดีกินไข่มดแดงไหมลูก
หอมเนาะผักหวานใหม่
มื้อหน้าสิซื้อมาอุให้มาลีโอ้แต่ว่าบ่รู้ย่านแพ้ ต้องคอยทดสอบเอา สดเลยพอมันสิจำก่อน
จักเรียนจำได้พอไงเนี่ย
คือบ่สดไข่มดแดง
คุยซะก่อนเนาะ คุยผักหวานเสือกับไข่มดแดง โอ้ยังฮ้อนแห้งพี่น้อง
แม่จำปลาแดกค่ะ
พ่อน้อยก็บ่ฉีกโตนมา
เป็นไงคะพ่อ น่าแซ่บมันบ่
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเฮ็ดปลาแดกเห็นมันยังแซ่บซะเก้าเจ้าเฮ็ดให้บักหลากินมาใช่ เรียกน้องเลยปลาแดก
นะ จำปลาแดกแล้วก็ซดน้ำรองคอค่ะพ่อ
พี่น้องเอ้ย
นี่เด้อพี่น้องแนวเฮ็ดให้หิวข้าว นั่นละพ่อหมองไข่มดแดงนั่นละ
กำอยู่บ่เฒ่า เอาลองเบิ่งกันนะคันได้สด
แนวใดมันแสบนะกินไป
แม่นตัว ได้แซ่บแล้วหามากิน
อย่าให้ไส้ไปแย่เด้อไส้บ่มีปัญญาอีหลี
ต้นของเฮา
เดี๋ยวพ่อละพาเนี่ยต้นของเฮามันมีทันไข่
ว่ะ
ละละ
กระถินน้อยจอง
กำบ่เฒ่า
ปอแปะปอแปะปอแปะ
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ น้ำแตะดังตับตับ
สดแน่แม่
บ่ได้ใส่น้ำปลาเลยเด้
สดหอนๆแล้วแม่สิเซาวินเซาเวียนเซาเป็นไว้ท้องหากินอีหยังหอนๆ
ไม่ ขั้นไปเสริมกับละเค็มตอนนั้นมันพอดีแล้ว
นั่น
ไว้ท้องก็บ่ได้ท้องดอกพี่น้องเอ้ย
ให้มันแบบเลือดสูบฉีดหมุนเวียน
<laughs> ลวกลิ้นบ่ใช่
<laughs> ลวกลิ้น
ม้วนถึงกลางมันนี่นะ
ใครบ่ทันกินข้าวแลงก็มาเด้อจ้าเด้อ น่ะถ้าแม่ติดใจปลาแดก ใส่มักที่สุดเลยเฮ็ดแบบเนี้ย มันแซ่บดี
เอา สิเฮ็ดจั่งใดนี่ เอาลงมานี่บ่
เดี๋ยวเราสิเอาไปฉีก เป็นการส่วนตัว
อ๋อเพราะว่าคือมีชีพไง พอน้อยๆเพราะว่า
กระปุกละ105 บาทเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้ะ
มื้อนี้เพิ่นเอาแต่ปลากระเดิดบ่
โอ้ FC สมเด็จบ่
แม่น
งั้นพอดีมันปลากระเดิดเลยอยู่3-4ปุกเพิ่นเอาเบิดเลย
โอ้
มันยังมีหลายก็เลยมีโฆษณากัน
ช่วงนี้ปลากระแดกเอ้ยปลากระเดือดปลาแดกปลากระเดือดมันขาดตลาดจ้ะพี่น้อง
ปลาสร้อยก็สุดยอดเลยพี่น้องไอ้ทางแซ่บนี่เบิ่งรสเนื้อมัน
ทางปลากระเดือดมันตัวน้อยจ้ะไส้ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดปลาแดก ก็เลยขายแต่ปลาแดกตอนปลาสร้อยก่อน
อันสีประเดะยามเหลิมได้เละมือ <laughs> แซ่บ
แซ่บจนเลียมือบ่เฒ่า
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง อู้ยคำเขาเป็นตาใหญ่ไว้จ้ะ
คันใส่น้ำหลายมันก็บ่แซ่บซะเอ้ย
ก็บ่ว่าใส่หลายเกินไปดอกแม่แต่ก็ให้มันได้ซด ยามแม่เฮ็ดห่าลางเทื่ออุจุอยู่หาหม้องสิซดก็บ่มี
มันก็แซ่บเด้อ
ก็พอฝากคลิปนำเด้อ
คันอุจุ
หอมเนาะดอกมันนะ ดอกก็หวาน
ดอกอันนี้
<coughs> ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้แกงผักหวานซื้อกับไข่มดส้ม เห็ดเฟืองแน่ครับเฮาเดี๋ยวโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
กับเจียวประเดะตอน
ขอ
ะ
เฮาเดียวครับ
บคุณค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า
ฮ้อน
พี่น้องครับ
เบิ่งเด้อจ้าเมี่ยงปลาแดกพ่อน้อยสิแซ่บปานใด ตำถึงขั้นต้องขอเติมน้ำค่ะ
โอ้ยมันแซ่บเลยครับ มันนัวมันหอมครับผม
<laughs> กินข้าวทีหลังหมู่ค่ะ
ปุกละ 105 บาทครับ
พ่อลูกอ่อน
มาเลยครับ